สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม มาฮะมาฮะครับผม วันนี้ครับจัดไปครับกับเกมที่เคยเล่นเมื่อสองพันครับจัดไปเกมนี้ครับผม บางไม่เคยเล่นนะว่ามันบางว่ามันน่าจะแตกยากนะ เกมอะไรไม่รู้หนูโชคลาภหนูโชคลาภครับผม ต้องลองต้องลอง โอ้โหเบ็ดห้าสิบเลยเหรอ ไปเริ่มต้นสิบบาทก่อนดีกว่า งบน้อยไม่รู้ด้วยนะว่า ไหลลงมาแล้วแต่ยังไงนะ บางไม่เคยเล่นนะเล่นมาพร้อมกันเนี่ยครับผม มาฮะอ่ะ auto ไปก่อน สิบทีครับผม บางว่าถ้าแม่งแตกน่าจะแตกเยอะนะ ไม่รู้ว่าแตกอะไรอุ้ยคูณพันเลยเหรอเต็มหน้าจอเหรอ อุ้ยถั่วอ๋อ อุ้ยวายเชื่อไหม โถเออ อ๋อ อย่างนี้นี่เองวายเชื่อไหม โอ้โหอะไรวะ โอ้โห อืม ประทับไม่ได้ โอ้โหมันมาแถวแรกหน่อยวะ จัดไปครับเพิ่มครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับผม ไม่โลภนะครับผม สิบห้าบาทก็ถือว่าเยอะนะ โชคลาภหรือโชคเลือดครับต้องลุ้นเอาครับผมโอ้โห แถวเดียว โอ้โห อ่ะ ออโต้ครับสิบทีครับปล่อยไหลปล่อยไหล มาหน่อยมาหน่อยอะไรก็ได้ซองจดหมายถั่วก็ได้เอ้ยเชื่อไหม โอ้โหไม่เข้าตรงกลางวะ ยังอยู่นา นี่หมุนหมุนมาไม่ได้อะไรสักบาทเลยเนี่ยว้าวทุกดอกเนี่ย ว้าวตลอดเลย เอาจี เออ อืมแตกทีได้เก้าสิบ อือหือ จากจีนมาหน่อยดิ เออถั่วสองดอกโอ้ย โอ้โหขอหนักหน่อย ขอหนักหนักหน่อย ลดลดก็เพิ่มครับเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ วายมาว่ะหมูมาว่ะ หมูมาว่ะโอ้โห อุ้ยถั่วเฮ้ย เอาหน่อยถุงเงินถุงเงินมาหน่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ย หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะเอาดิมาดิเออ อุ้ยดอกนี้อะไรสองร้อยกว่าบาทอือหือหนูมาว่ะ หนูมาว่ะ ดูแล ผมเบ็ดเยอะๆแล้วรอหนู รอหนูมานะฮะ เอาดิมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยมาหน่อยดิเออ เอาวายมาอ๋อ หนูมาหน่อย ห้าสิบโอ้ยโอ้เยอะไป เยอะไปนะฮะเยอะไปนะฮะ มาเบ็ดยี่ห้าไปเรื่อยๆครับผม ปล่อยไหลยาวๆฮะปล่อยไหลยาวๆฮะมา ลองดู ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอใช่ไหม แต่ทีหนึ่งดอกหนึ่งก็หนักอยู่นะ หนักอยู่นะ จัดไป จัดไปครับ จัดไปครับ มาฮะ มาไหมมาไหม เออส้ม ส้มมะละกอกล้วยส้ม ไม่ได้เรื่องห้าสิบเลยรออะไรอ่ะ เออ สามร้อยนะดิ ต้องเป็นหนักๆแล้วว่ะ เป็นน้อยๆมันไม่แตกให้เลย แต่แตกได้น้อยฮะหนักๆถ้าแตกก็แตกเยอะเลยนะ อือหือ หนักจัดอุ้ย กดผิด หาย ผมแม่งโดดไปร้อยห้าสิบเลยเกินเกิน ต้องเล่นแบบว่า ใจเย็นๆจัดเกมเนี่ยเฮ้ยวายมาเออเชื่อไหมข้างบนเอออุ้ยรางวัลก้อนโตอะไรเนี่ย สองพันครับอ้าว ไม่ถอนดิ หนีโอ้โหเกมอย่างไวครับหนูครับผม บวกแล้วครับดอกเดียวรู้เรื่อง เนี่ยครับต่อเลยครับผมบวกมาหนึ่งพันแล้วครับผม แต่โคตรหนักครับผม ดีนะเปลี่ยนเบ็ดทันเอาดิโอ้โห หน้านี้มาหน่อยวะ หน้าหนูมาอีกโอ้โห ถ้าหนูเข้ากลางนี่เฟี้ยวเลยเนี่ย โอ้โห จบเลย เอาดิ กว่าจะเข้ามันเข้ายากอยู่นะเข้ายากอยู่นะ อืมอืม ประทัดไม่ได้วะ เอาหนูมาหน่อยปั่นให้หนูจนหนูมา หนูขึ้นกลางหน่อยเออคือเอ้ยวายเชื่อม เอาแล้วสายสองแล้วหนูมาแล้ว มาไหม หนูมาไหม อือหือ จัดไป เพิ่งออโต้ครับผม ขอหนักหนัก ขอหนักหนักขอหนักหนักมาฮะ มาฮะท่านผู้ชมอือหือ อือหือ มาหน่อย ถั่ว เออมาหน่อยวายเข้ามาเออลงมาเออ เอาหน่อย อะไรก็ได้ขอให้วายมา ซองแดง อะไรครับไม่อ่ะ เออ กดเองครับ ต้องกดเองนะฮะ ไม่ไหว บูด หนูมาไหมปะจัดไปสามสิบทีฮะ ต้องมาให้มั่งแล้ววะ มาปุ้มวายมาไหมเออ เชื่อไหมวายมาไหม โหหนู เออ หนูลงมาหน่อย หนูลงมาหน่อย เออ จัดไป มาหน่อย เงียบครับ อย่างเงียบที่ใจคอไม่ดีเลยครับผม เออโอ้โหไม่เห็นมาเลยวะ อะไรครับเนี่ย เออ เดี๋ยวไอ้ส้มกับถั่วหน้าวายมาเต็มหน้าหน่อยเด้โชว์หน่อยเด้ เออ มาหน่อย เออ เด้งเข้าไม่เห็นมีอะไรเลยวะ มาหน่อยวะ มาหน่อยวะขอหนักหนักเออหน้าวายมาว่ะเอ้า โอ้ยนึกว่าจะมา เย้ย หลอกให้ดีใจ อืม มาหน่อย โอ้โหยากว่ะ เริ่มละเริ่มละ จัดไปอย่าไปกลัวดิครับผม บางว่าแม่งต้องมาว่ะ แม่งต้องมา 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 วาย โอ้โห ไม่เชื่อมภาษาจีนให้หน่อยวะ มองกลางหน่อยวายอะ มองกลางหน่อยดิ อือหือ เบื่อแล้วส้มอ่ะ อยากได้ตังค์นะโอ้โห เอาวะ ถุงเงินลงมา วายลงมาหน่อย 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 โหหยาบ อุ้ย อุ้ย มาว่ะสองพันว่ะ แต่แม่งแต่โคตรหนักอย่างชอบ มาต่อดีเกือบหมดครับช็อตเมื่อกี้เกือบหมดนะฮะ เสียวเลยฮะห้าสิบสุดท้ายฮะ เมื่อกี้ชัดเจนฮะ อย่าค้างที่ใจคอไม่ดีเลย เออ ร้อยห้าสิบว่ะ ลองดิ ห้าสิบดีกว่า ไม่ไหว เอออุ้ยมาอีกว่ะ พันหนึ่งว่ะมาว่ะ นี่หน้าวายยังไม่เข้านะ มาดิ เริ่มมันว่ะ เริ่มมันว่ะเออ มาดิ โอ้โหดอกนี้เอาดิเอาดิสามพันว่ะรางวัลซุปเปอร์ว่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเลิกครับผมห้าพันแล้วอ่ะห้าสิบสุดท้ายครับแตกเต็มหน้าครับผม โอ้โหของจริงว่ะ เนี่ยครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บังลายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม